ค่ะต้องยอมรับว่ารัฐบาลนี้ขึ้นมามีแต่เรื่องใหญ่ๆให้ทำทั้งนั้นเลย
อืม
นะคะอย่างเรื่องของการปราบมาเฟียการปราบอิทธิพล
งานหิน ครับ
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเงินเดือนข้าราชการก็มา
อืม
เรื่องของรถไฟฟ้าก็มาค่ะค่ารถไฟฟ้า
ครับ
ยี่สิบ บาทตลอดสาย
อา
นี่ทำให้ได้ทำได้หรือเปล่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะยืนยันในวันนี้เลยนะคะว่า โครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายได้แน่นอนไม่เกินสาม
อา
เดือน
ครับ
เดี๋ยวเริ่มนำร่องที่รถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง และในตอนนี้ก็มีกลุ่มแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รวมตัวกันหน้ากระทรวงยื่นหนังสือขอให้แก้ไขปัญหารถรับจ้างสาธารณะด้วย
อืม
บอกแล้วหลายเรื่องที่รัฐบาลนี้ต้องช่วยนะคะ
ครับ
เริ่มกันที่คุณสุริยะค่ะประชุมมอบนโยบายการดำเนินงานของกระทรวงให้ข้าราชการเน้นสามด้านสำคัญคือเศรษฐกิจความปลอดภัยและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนโยบายด่วนที่จะเร่งรัดดำเนินการคือโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายหลังจากนี้จะตั้งคณะทำงานหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำร่องที่รถไฟฟ้าสายสีแดงและสีม่วงภายในระยะเวลาไม่เกิน สาม เดือนส่วนสายอื่นๆไม่ต้องน้อยใจค่ะ ยี่สิบ บาทแน่นอนในเวลาไม่เกิน สอง ปีค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
แล้วมัน ถ้าเราให้ข้อมูลชัดเจนว่ามันจะไม่เป็นเรื่องของหนี้สาธารณะ อันนี้เราก็ต้องเสนอครม.ให้ข้อมูลไปชัดเจน ถ้าครม.เห็นว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดหนี้สาธารณะหรือว่าถ้าก่อให้เกิดหนี้สาธารณะแล้วแต่ผลประโยชน์ที่ได้รับ ประชาชนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้สามารถผ่านไปได้ ซึ่งคิดว่าเรื่องที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็คิดว่าผมคิดว่าภายใน สองสาม อาทิตย์เนี่ยจะเสนอได้ ถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาเราก็จะดำเนินการได้ แต่ยังไงก็ แล้วแต่ผมว่า ไม่เกินสามเดือนตามที่ผมรับปากแน่นอนครับ
นี่ค่ะคือถ้าลดราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสีม่วงลงเหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยแน่นอนรายได้ลดนะคะ
ครับ
ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทต่อปีแต่รายได้ลดผู้โดยสารเพิ่มค่ะ
อืม
อ่าผู้โดยสารเพิ่มอีกปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหลังจากปีที่สองเป็นต้นไปคิดว่ารายได้น่าจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนนะครับ คือการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง ห้า ล้านคนจากนโยบายวีซ่าฟรีให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานนะครับ โดยจะมีการเพิ่มสล็อตการบิน บริ- บริการจัดการสนามบินให้มีความพร้อมรองรับและอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว ซึ่งจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสนามบินต่างๆด้วยตัวเอง เริ่มจากวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ ท่านจะลงพื้นที่ไปที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ ยี่สิบเก้า กันยายนจะลงพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิและภูเก็ต เพื่อให้มั่นใจว่ามีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะไปดูด้านหน้ากระทรวงคมนาคมกันหน่อยคุณผู้ชมเช้าวันนี้เนี่ยปรากฏว่า มีสมาคมแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างและไรเดอร์จาก ห้า สมาคมมารวมตัวกันหน้ากระทรวงเลยนะคะ ยื่นหนังสือขอให้แก้ไขปัญหาหลายเรื่อง คุณสุริยะลงมารับหนังสือและรับฟังปัญหาด้วยตัวเองเลยค่ะ อย่างกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการแย่งลูกค้ากัน
อืม
ก็ขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทแพลตฟอร์มที่นำรถผิดกฎหมายมาให้บริการแข่งขันกับรถรับจ้างสาธารณะแบบไม่เป็นธรรม มีข่าวบ่อยๆ
ครับ
นะคะว่ามีปัญหากับแอปพลิเคชันต่างๆ ส่วนสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิขอให้มีการแต่งตั้งอนุกรรมการปรับโครงสร้างราคาค่าโดยสารแท็กซี่มิเตอร์ทั้งระบบ สนับสนุนการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาจดทะเบียนเป็นรถรับจ้างสาธารณะ มีส่วนลดภาษี สามแสน บาทต่อคันก่อสร้างอาคารที่พักคอยแท็กซี่ในลานจอดแท็กซี่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วย ส่วนสมาคมแท็กซี่ยานยนต์ไฟฟ้าให้ตั้งคณะทำงานศึกษาการปรับอัตราค่าโดยสารให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง บังคับใช้กฎหมายเรื่องการละเลยการจดทะเบียนรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเข้มงวด ปัจจุบันมีรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันมากกว่าแสนคัน แต่จดทะเบียนถูกกฎหมายประมาณ สองพัน กว่าคันเท่านั้นนี่ก็เหมือนกัน
อืม
ปัญหาเดิมค่ะ
ครับ
เรื่องที่แย่งลูกค้ากันกับแอปพลิเคชันดังนั้นนอกจากกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจะต้องเร่งแก้ปัญหาเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้าแล้ว
อืม
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
กับแท็กซี่ก็ปัญหาใหญ่
ครับ ใช่
ค่ะ
อะ ต้องเร่งแก้กันนะครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย